สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ฝีเย็บ บริเวณระหว่างอวัยวะเพศกับทวารหนักสำหรับผู้หญิงมันฉีกขาดได้ง่ายเนื่องจากการคลอดบุตรค่ะ อีพีซิโอโทมี คือการตัดบริเวณฝีเย็บเพื่อขยายปากช่องคลอด ซึ่งจะทำให้ในระยะคลอดโดยแพทย์หรือพยาบาลผดุงครรภ์ผู้ทำการช่วยคลอด ซึ่งแผลดังกล่าวมักถูกตัดโดยกรรไกรผ่าตัดเมื่อฝีเย็บฉีกและตึง เมื่อศีรษะทารกโผล่ให้เห็นที่ปากช่องคลอด จุดประสงค์หลักของการตัดฝีเย็บก็เพื่อที่จะเพิ่มความกว้างของช่องทางคลอด เพื่อช่วยคลอด ลดระยะเวลาในการคลอด External Genitalia อวัยวะภายในช่องคลอด มี หก ชนิดดังนี้ หนึ่ง มอน พิวบิส เนินหัวหน่าว เป็นผิวหนังนูนอยู่บริเวณเหนือกระดูกหัวหน่าว เมื่อเข้าสู่วัยสาวจะมีขนหงอนขึ้นที่บริเวณนี้ ทำหน้าที่ช่วยลดแรงกระแทกและการเสียดสีขณะมีเพศสัมพันธ์ สอง ลาเบียเมเจอร่า แคมใหญ่หรือแคมนอก มีลักษณะเป็นกลีบผิวหนังสองกลีบนูนอยู่บริเวณปากช่องคลอด ต่อจากเนินหัวหน่าว ซึ่งกลีบเนื้อทั้งสองข้างจะเรียวเล็กลงมาทางด้านล่าง และบรรจบกันที่บริเวณฝีเย็บ ซึ่งอยู่ด้านล่างสุดของแคมใหญ่ ประกอบไปด้วยไขมัน กล้ามเนื้อ ต่อมเหงื่อ และต่อมขน มีเส้นประสาทและเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงรูปร่างของแคม สาม ลาเบียไมเนอร่า แคมใหญ่หรือแคมใน คือกลีบผิวหนังสองกลีบที่อยู่ด้านในแคมใหญ่ ล้อมรอบปากช่องคลอด มีขนาดเล็ก และมีลักษณะอ่อนนุ่ม อาจมีสีแดงระเรื่อหรือสีดำคล้ำ ปลายด้านบนจะหลดกันกลายเป็นผิวหนังคลุมปุ่มกระสันหรือคลิตอริส ปลายด้านล่างจะหลดกันบริเวณฝีเย็บ แคมเล็กมีลักษณะคล้ายแคมใหญ่ แต่ไม่มีไขมัน และคะนงขึ้นมาบริเวณนี้ สี่ คลิตอริส หรือปุ่มกระสัน เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงภายนอกของมนุษย์ ซึ่งปุ่มที่อยู่ใกล้ด้านหน้าจุดบรรจบของแคมอวัยวะเพศเล็ก หรือปากช่องคลอด ส่วนที่อยู่ภายนอกของคลิตอริสคือปุ่มกระสัน ห้า เวสติบูล ช่องระหว่างแคมเล็กเรียกว่าเวสติบูล ซึ่งจะมีรูเปิดของท่อปัสสาวะและปากช่องคลอด รูเปิดของท่อปัสสาวะเป็นรูเล็กๆ อยู่หน้าช่องคลอด และประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร อยู่ต่ำกว่าคลิตอริส รูเปิดของปากช่องคลอด แปรเปลี่ยนไปตามภาวะของเยื่อพรหมจรรย์ ถ้าเยื่อพรหมจรรย์ยังอยู่ช่องคลอดก็แคบ ถ้าเยื่อพรหมจรรย์ขาดก็มีขนาดใหญ่ขึ้น หก บาทอลินแกน ต่อมบาทอลินเป็นต่อมที่มีหน้าที่ผลิตสารคัดหลั่งและสารหล่อลื่นเพื่อความชุ่มชื้นให้แก่ปากช่องคลอดและในช่องคลอด อยู่บริเวณแคมด้านในทั้งสองข้าง ตำแหน่งประมาณ สี่นาฬิกา และ แปดนาฬิกา ขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า ซีเอ็ม โดยปกติไม่สามารถคลำได้ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ